สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับผู้จัดการฝ่ายขายคุณแอนอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาคุณลูกค้ามาพบกับการรีวิวนะคะ ในส่วนของเจ้ามิตซูบิชิไททัน Mega Cab Plus ยกสูงรุ่นนี้นะคะ ซึ่งที่จอดอยู่ทางด้านหลังของแอนนะคะ จะเป็นรุ่น Pro ค่ะ สนนราคาสวยๆ อยู่ที่ 740,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และเรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ดีดีค่ะ คุณลูกค้าประจำเดือนนี้นะคะ ก็คือคุณลูกค้านะคะสามารถใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 19,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้รถคันนี้ไปเลยนะคะ เหมือนคุณลูกค้าท่านนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เรายังมีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ แล้วในส่วนของการเซ็นสัญญานะคะ บอกเลยค่ะว่าเรานะคะมีบริการเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงมือให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาคุณลูกค้าไปพบกับการรีวิวเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในส่วนของออปชันเจ้าตัวโปรรุ่นนี้นะคะ มีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างจุกไปเลยจ้า ตามมานะคะ
มาค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Mega Cab Plus ยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ รุ่น Pro ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาด้วยเครื่องใหม่นะคะ แบบใหม่เลยค่ะ จะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรนะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้าค่ะ 3,500 รอบต่อนาทีนะคะ ขนาดใหม่นะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ กระจังหน้าออกแบบมาใหม่เลยค่ะ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยครอบโครเมียมค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีสีให้เลือกสรรอยู่ทั้งหมด4สีนะคะ ส่วนสีขาวมุกจะบวกเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะล้ออัลลอยสำหรับคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 16 นิ้วค่ะ วงเลี้ยวรัศมีแคบสุดอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก BA ค่ะ แล้วก็ระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก EBD นะคะ พร้อมกับระบบป้องกันหมุนล้อฟรีนะคะ Limited Slip ให้ด้วยค่ะ และในส่วนตัวช่วงล่างของเขานะคะ จะเป็นแบบใหม่เลยค่ะ เป็นแบบ Mega Frame นะคะชัสซีใหม่ใหญ่ขึ้นค่ะ แข็งแรงขึ้นแต่น้ำหนักเบาลงนะคะ ตัวนี้จะมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่ลูกค้าบรรทุกหนักนะคะ หรือว่าขึ้นเขาลงเขานะคะ บอกเลยค่ะว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็น 6 เกียร์นะคะ เราก็จะมีการ เข้าเกียร์ถอยแล้วมันก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เลยนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการถอยจอดของเราดียิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะไม่ใช่แค่ราคาโดนใจนะคะ บอกเลยค่ะว่าออปชั่นก็จุกๆเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะโล่งกว้างสะดวกดีไซน์ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆเลยค่ะสำหรับ Mitsubishi All New Triton นะคะ Mega Cab Plus ยกสูงรุ่น Pro ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยนะคะสำหรับตัวภายในนะคะออปชั่นก็ไม่แพ้กันกับภายนอกเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะมาด้วยถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ที่สามารถพับเก็บได้นะคะ บิดสตาร์ทก็สตาร์ทได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวคอนโซลเขานะคะ ก็ออกแบบมาใหม่เลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายให้ด้วยนะคะ และสำหรับรุ่นนี้มีกุญแจรีโมทมาให้ 2 ดอกค่ะ หน้าปัดนะคะก็จะทำให้เราเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นหน้าปัดเท่ๆสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอค่ะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iPod iPhone Bluetooth ได้นะคะ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto Play ค่ะ ในส่วนของ Air นะคะ ก็เป็นแบบปรับมือนะคะ กระชับมากเลยค่ะ และในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของแบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางมือถือนะคะ ด้านล่างช่องแอร์นะคะทำให้เราแบบหยิบจับอะไรได้ง่ายนะคะ มีในส่วนของตัวเชื่อมต่อในส่วนของ การชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type A นะคะ หรือว่า Type C นะคะ ตัวนี้จะเป็น เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะคะ ห้องโดยสารก็จะกว้างแบบนี้เลยนะคะ เวลาเปิดตัว cab ออกมานะคะ ก็จะกว้างนะคะ สามารถที่จะนั่งได้ทั้งคนขับนะคะ คนขับก็นั่งสบายนะคะ คนด้านหลังก็นั่งสบายเหมือนกันค่ะ แถมบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ Mitsubishi Triton Mega Cab Plus รุ่น Pro นะคะ บอกเลยค่ะว่าออปชั่นเขาดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่ค่ะ ช่วงล่างใหม่นะคะ บรรทุกคนก็ได้บรรทุกของก็ได้เป็น Mega Frame ใหม่เลยนะคะ แล้วก็เป็น Open Cab นะคะ สะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าได้เลือกสรรกันเลยทีเดียวนะคะ และเรายังมีโปรโมชั่นของรุ่นอื่น ๆ ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะดูติดตามเราได้จากทางเพจ หรือว่าช่อง YouTube Channel นะคะ TikTok แล้วก็ Facebook ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามรายละเอียดนะคะ สามารถที่โทรหาแอนได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 876 4968 ได้เลยนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายดูแลเองทุกเคสเลยนะคะ คิดถึงรถคิดถึงมิตซูอุบลดอนกลางค่ะ ให้เราเป็นที่หนึ่งในใจคุณนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ